3 ศาสตร์สายดำพลิกเกมทันที เมื่อผู้ชายเริ่มถอยห่าง สวัสดีครับบุรพสอนจิตรักสายดำ ตอนนี้คุณมีใบประกาศนียบัตรวิชาจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเยลครับ และคุณมี cert ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดมหาวิทยาลัยที่ติดอันดับหนึ่งของโลกครับ mission ครูครับ ให้ทุกคู่สมหวังในความรัก ถ้าผู้ชายเริ่มถอยห่าง อย่าถามว่าเขาเป็นอะไร เพราะนั่นคือวิธีที่ทำให้เขาถอยเร็วมากขึ้น เทคนิคข้อแรกครับ stop emotional feeding เหตุผลที่ผู้ชายถอยไม่ใช่เพราะไม่รัก แต่เพราะสมองเขาอิ่มอารมณ์ เมื่อสมองได้รับอารมณ์ซ้ำๆ ความตื่นเต้นจะลดลง สมองจะเริ่มถอยเพื่อหาความใหม่ ดังนั้นวิธีการทำครับ หยุดให้ความอบอุ่นทันที ไม่งอน ไม่อธิบาย ไม่เค้นคำตอบ ลดการตอบ แต่ยังนิ่งและดี คุณไม่ได้หายไปไหน คุณแค่หยุดเป็นอาหารอารมณ์ เทคนิคข้อที่ 2 ครับ Flip to high value silence ผู้ชายไม่ได้กลัวการเสียคุณ เขากลัวการเสียสถานะของตัวเอง อธิบายทางสมองวิทยา loss aversion บวก status threat สมองผู้ชายไวต่อการรู้สึกว่าตัวเองไม่สำคัญ วิธีการทำครับ หายไปแบบสงบ ไม่มีดราม่า ไม่โพสต์เศร้า ความเงียบที่มีศักดิ์ศรีจะทำให้สมองเขาเริ่มถามว่าฉันกำลังเสียอะไรไป ข้อที่ 3 ครับ Identity Pullback สิ่งที่เขาคิดถึงไม่ใช่คุณ แต่เป็นตัวตนของเขาตอนอยู่กับคุณ เหตุผลทางสมอง Identity Association Loop สมองจะผูกความรู้สึกมีคุณค่า กับคนที่ทำให้เขาเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุด ดังนั้นวิธีการทำเลิกสะท้อนตัวตนของเขาทันที ไม่ชม ไม่เติม ไม่ยกสถานะ เมื่อไม่มีคุณ สมองเขาจะเริ่มรู้สึกว่าบางอย่างในตัวเขาหายไปจำไว้ครับ คุณไม่ต้องดึงเขากลับมา แค่หยุดทำให้เขาหนี สมองเขาจะเดินกลับมาเอง วันนี้ถ้าคุณยังต้องรอให้เขาตอบแชทแปลว่าคุณกำลังแพ้เกมนี้ รอให้เขาสนใจทั้งที่เขาอัพสตอรี่รอให้เขารัก ทั้งที่เขารู้สึกเย็นชาลงทุกวัน นี่ไม่ใช่ความรักครับ นี่คือการถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ความรักไม่ใช่โชคชะตา มันคือวิทยาศาสตร์ของสมอง และคนที่คุมสมองได้ คุมเกมได้ วันนี้ครูมาแนะนำอีบุ๊ก Dark Game สะกดจิตให้เขาคลั่งรัก จะสอนคุณเจาะสมองสัญชาตญาณปลดล็อกความต้องการด้านมืด สร้างแรงดึงดูด จนเขากลัวเสียคุณไป อีบุ๊กนี้ไม่ได้ให้คุณอ้อน ไม่ได้คุณต้องตาม แต่เขาจะเป็นฝ่ายคิดถึงวนกลับมาและเลือกคุณเอง เพราะสมองเขาผูกกับคุณว่าเป็นสิ่งจำเป็น ราคาเปิดตัวจาก 4,900 ตอนนี้ Early Bird ที่ 890 ครับ จำกัดแค่ 50 ท่านเท่านั้น เลิกเป็นของตาย แล้วกลับมาเป็นคนที่เขาขาดไม่ได้ ตั้งแต่วันนี้ Dark Game สะกดจิตให้เขาคลั่งรัก วิชามารจิตวิทยาสายดำให้คนคลั่งรัก The E-book ครับ คุณไม่ได้ซื้อหนังสือ แต่คุณกำลังซื้อคนที่คุณรักให้ตัวเอง ลงตอนนี้ครับ 890 แค่ 50 ท่านเท่านั้น Early Bird สวัสดีครับ